Morning ครับ
Morning ค่ะ
ตื่นมาล่าหมอกเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
สวยนะ สวยนะ บรรยากาศยามเช้า แล้วนี่บ้านพักที่เรานอน
บอกเราคนได้ไงคนทำไมผมไม่ได้ยิน
ก็ดี ผมฟัง
ผมก็เรียน ออฟโรดนะ
เป็นไงครับ ใครนอนนี่เมื่อคืนนี้ หนูเอส ส่วนของ พี่จอร์ด
ผูกเปนอน
พี่จอร์ดบอกไม่อยากยุ่งกับคนชั้นต่ำนู้นพี่จอร์ดไปผูกเปอยู่ข้างบน
คือมันเปลี่ยนทุกเวลาเลย
มันกำลังดีอะ แต่ลมมัน
นั่งดูอากาศที่มันเปลี่ยนไป
แล้วเดี๋ยว แดดเริ่มจะมา
ผมอยู่ไหนสักที่หนึ่งของยุโรป
นี่
เพราะผมเคยไปยุโรปบ่อย ผมจะรู้บรรยากาศ
คล้ายๆไหม
เบย เราคิดจินตนาการของเราได้เราก็มีความสุขว่าเราเฮ้ยเราเหมือนไปยุโรปเลย
แต่จริงอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่คาซัคสถาน
อุ้ย
ดูการแต่งกายของผม
ที่แรกเราว่าจะพักที่นี่2 คืนใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนใจละ ทีนี้เราก็จะไป ภาษาบ้านๆคือไปตายเอาดาบหน้าละไม่รู้จะไปนอนที่ไหนครับ
ดน
ก็กะว่าตรงไหนข้างทางที่กลางเต็นท์
ค่ำไหนนอน
ตรงนั้นแหละค่ำไหนนอนไม่ถึงค่ำหรอกครับ เราต้องหาที่นอนให้ได้ก่อน ใช่ครับ เต็นท์อยู่กับตัวเราทุกคนอยู่แล้ว เราติดเต็นท์มาทุกคนอยู่แล้ว เราพร้อม
คุณจะพา
ขอให้มีสถานที่
โรฮิงญามาก
วันพรุ่งนี้มันจะได้ใกล้หน่อย ที่จะได้เดินทางกลับบ้าน
เที่ยวที่ไหนพี่
น้ำตก
ชื่ออะไรนะ
ห้วยน้ำเย็น
ห้วยน้ำเย็น
ใช่ น้ำตกที่กำลังแบบ โด่งดังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ น้ำตกสวยมากนะเดี๋ยวต้องไปดูให้ได้เลย
สวยแค่ไหนเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ตอนนี้เสพบรรยากาศเลยครับ ได้เวลาออกไป สัมผัสประสบการณ์ใหม่สำหรับตัวผมเองนะ คือถือว่าใหม่เลยสำหรับการเดินป่า การเดินจะเรียกว่าเดินเทรลไหมก็ไม่เชิงนะเดินไปชมน้ำตกอ่ะ เนี่ยป๋าเรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมครับ
พร้อมเอาของขึ้นรถ
ตอนเนี้ย หาทางออกจากนี่ได้ก่อน ดูทางแล้วก่อน <laughs> อย่างเละลานจอดอะ
เข็มอยู่ต่อ
สตาร์ทโคตรหนุ่ม นี่ขวดละ65 บาทอ่ะแฟนต้าเลยครับ มื้อเช้าครับเราอยู่ที่ ร้านค้าชุมชนนี่แหละ นี่นะครับมีอะไรนะ
ละ5 บาท
มีก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ค่ะก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีตู้แช่ เฮ้ยข้างในของเยอะนะ
ข้าวของ
การ์ตูนอร่อยไหมลูก เตี๋ยวอร่อยนะ โอ้ลูกชิ้นใหญ่มากอ่ะ นิดหน่อยสวย ทางเข้าน้ำตกมีป้ายชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดลงทะเบียนเนี่ยก็จะอยู่ริมทางแบบนี้เลยนี่เราขี่ขึ้นมาจากทางนี้ ว่าเราขี่มาจากนี้ก็จะมีนี่มีเป็นศาลานะครับก็จะมีเวลาเปิดปิดนะแล้วก็ป้ายเขาทำไว้ชัดเจนนะครับห้ามรถทุกชนิด เข้าออกนะครับถึงจุด ลงทะเบียนแล้วตอนนี้ก็จะเป็นจุดพักนะก็มีนี่ เขาก็มี mini store นะครับมีอาหาร เครื่องดื่มเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะก็ถือว่าไม่ขาด นี่เราต้องมาลงทะเบียนกันตรงนี้ อันนี้ค่าใช้จ่ายเข้าเนี่ยมีอะไรบ้างครับค่าอะไรบ้าง
ค่าบำรุงสถานที่ค่ะแล้วก็ค่าไกด์คนละ 50ค่ะค่าบำรุงสถานที่
เท่าไหร่ บำรุงเท่าไหร่ ค่าไกด์
ค่าไกด์350ค่ะ
350ไหนไกด์อยู่ไหน
ไกด์นี้
โอ้นี่เลยนั่งรอ standby แล้วสวัสดีครับ
ถ้ามาคนเดียวก็
ต้องมีไกด์ไปหนึ่งคน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพวกผมมา10 กว่าคนเนี่ย
2 คนค่ะ
อ๋อ2 คน
ค่ะ
1 คนรับได้นักท่องเที่ยวกี่คนต่อไกด์1 คน
5 คนค่ะ
อ๋อ1 ต่อ 5โอเครู้เรื่องนะครับก็เตรียมค่าใช้จ่ายตรงนี้มาด้วยไอ้ค่าบำรุงสถานที่ไม่เท่าไรเด็กค่าไกด์เนี่ย
ค่ะ
เตรียมมาให้น้องๆก็ด้วยนะครับ ครับ
โอเคพี่อยู่ที่ไหนนะ
ผมอยู่ที่โคราช
โคราชโคราชนี่เป็น
สีคิ้วลำตะคอง
ภาคอีสานเนาะ
ภาคอีสานภาคอีสานละ
สุดยอดเลยไปมาไกลเนาะ
ครับผม ครับผมไปทั่วครับ
มาตาม กระแสเนาะ
ใช่ครับผมกระแสมีเราต้องมาครับ
ใช่
ใช่ 10:21ครับ ไม่ใช่ล้อหมุนนะเริ่มก้าวเท้า น้องแนนเป็นไกด์ของเรานะครับ แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้กระเป๋าของพี่ค่ะ
เอาเฮ้ยหาภาระให้เขาซะแล้ว เขาจ้างนำทางไม่ใช่ลุงหาบ
งั้นผมฝากด้วย
ถ้าเห็นถือถ้าถือต่อไปเดี๋ยวผมฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
นี่ไงขึ้นมาแป๊บเดียวก็จุดชมวิวแรกอีกแล้วเป็นหมู่บ้านข้างล่างนะ สวยมาก อ๋อนี่ทางเดินแบบนี้ ข้างล่างนี้ พอดีคนเดินอ่ะสวนกันได้แบบ เยี่ยมสุดจัด4 โลครึ่ง ใหญ่มากไส้เดือน
1 กิโลนิดๆ
1 กิโลนิดเนี่ยเราเดินมาจากป่าทางขวาทางนี้นอกจากเสียงพูดคุยของพวกเราเนี่ยเมื่อกี้ผมเดินคนเดียวช่วงหนึ่งได้ยินเสียงชะนี โอ้ลำธารน้อยอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นทางเดินเก่ากระดานไม้จะยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่ยังอันนี้แค่น้ำจิ้มไปกันต่อครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ
สวยเนาะ
ยังสวยอ่ะ ไหน อ๋อนั่นดอยนอตัสเหรอ
โอ้มืดตื้อนู่น
อ๋อที่มืดตึ๊บมองไม่เห็นเมฆบังไปแล้ว
เห็นเมฆบังหมดเลย
พักหนึ่งเราเจอ มันน่าจะเริ่มโรยแล้วแหละแต่ว่าสีมันก็สวยนะพี่เหมียวนะ
สวยค่ะดูไกลยิ่งสวยเหมือนรวงผึ้งเลยแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบเต็มต้นเลยอ่ะตามลำต้นใช่ใช่ตามลำต้นตั้งแต่ต้นถึงปลายเลย
นะ ครับ
ไม้ป่าเขาดอกไม้ป่าเขา
เรียกว่าดอกอะไร
สตอครับสตอ
มันมีลูกไหม
มีก็มี
กินได้ไหม
ช่วงนี้ออดอก
กินได้ไหมลูกมัน
กินได้ดอกก็กินได้
ลานเลี้ยงวัวมั้ง
ใช่ไหม
ใช่
คล้ายๆอยู่นะ นี่คืออะไร
บ้านลุงแต่ลุงไม่อยู่
อ๋อบ้านคุณลุงพี่ลึกเหรอ ไหน ได้มุมสวยได้มุมสวยต้องถ่ายเรามาล่าวิวครับ
มาแค่
มาแคะแพะน้อย โอ้ดูดิ แหม น่ารักเชีย ไม่ทำอะไร ดูสิดูเขาหากินสิเขากินเขาแบบ ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะวิถีชาวบ้านนะเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติ ไม่ไปไหนหรอก น้ำก็เป็นน้ำลักเอาจากภูเขานี่แหละ เนี่ยเห็นเลย เดี๋ยวนะอันนี้ที่บอกว่าห้องน้ำอยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้โห แล้วใครจะกั้นขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ <laughs> ถามตั้งแต่ต้นทางก็บอกห้องน้ำอยู่ข้างบนดูดิเดินมาชั่วโมงกว่าเพิ่งจะเจอจุดพักห้องน้ำแม่เขาหน้าถามระยะด้วยเนาะ ห้องน้ำระหว่างทาง จากจุดห้องน้ำนี่เหลือแค่500 เมตรครับเป็น ท้ายได้
พอเราเดินลงไปมันจะเห็นปุ๊บมันจะเห็นล่างตีล่างขึ้นไปเลย
แต่ถ้าเราอยู่เขาบอกว่าให้ไปขั้นสูงก่อนแล้วลงค่อยหลอดลงมาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาบอกเนี่ย ต้องถามต่อว่าเพราะอะไร เพราะว่าการเดินมันง่ายหรือว่าเพราะอยากได้วิวสวย
เพราะเขาบอกว่า
วิวสวยต้องข้างล่างก่อน
เนี่ยถ้าเราจะเอาวิวสวยอะ
เอาแล้วแต่พี่แล้วแต่ไกด์แล้ว
นะไปเอาวิวก่อนนะ ไปดูวิวจากข้างล่าง
บอกว่าถ้าข้างบนปั๊บลงมามันจะง่ายกว่าไอ้คน
เขาเดินง่ายเขาไม่ได้เอาวิวของเราเรามาล่าวิว
โอเคเรามาล่า
เรามาล่าวิวจบ
ล่าวิว
อ๋อเป็นทางซิกแซก อ๋อหรือว่าจะเดินตรงไปทางปอก็ได้ ทางนี้ชันไหม ถ้าเบรกไม่ดี แท้ เฮ้ยลื่นจริงลื่นจริง ทำไมปอมเดินเหมือนไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้ เห็นแล้ว
นี่ครับ
โอ้โห
นี่เราได้ชมจากด้านบนนี่เห็นถ้าเดินลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นลำน้ำแบบนี้ นี่เลยนี่เลยกล้องของทุกคนทำงานครับผม สวยจริงสวยจริง พี่จอร์ดพี่จอร์ดอย่าร้องไห้อย่าพี่จะร้องไห้
สวยมาก
สวยกว่านี้อีก
จอร์ดเก่งจริงจริงจอร์ดเก่งจริง เพราะว่าจอร์ดบอกมาเก็บนี่ก่อนไหม
เที่ยงพอดี เรามาถึงเวลาเที่ยงพอดีเลย นะก็เลยนี่แหละทุกคนครับไม่เว้นแม้แต่พี่ผู้นำทางไปโรงเรียนผมไปอย่างนี้เลยนะข้าวไข่เจียวแล้วก็ใส่ถุงมัดปากกระชอนคันหนึ่งเนี่ยใช่เลยอันนี้นักบินเรายังไม่ต้องกินครับบินไปเรื่อยๆนะครับ เสบียงที่เตรียมมาเมื่อเช้านะพี่เหมียวนะ โอ้โหนี่เอามาขายป่ะครับขอดูหน่อยดิ
ผมเอา
มาเป็นแผงครับ โอ้โห
ผมซื้อมาซองละ5 บาทแต่มาอยู่บนนี้ซองละ20 บาทครับ
เป็นไงครับมื้อเที่ยงวันนี้
ผมว่าเป็นมื้อที่อร่อยมาก
ประมาณ5 บาทกับวิวหลักล้าน
น้อยไปมั้ง พวกวิวพันล้านเนาะ
12:18ครับเท่ากับว่าเดินมาก็เกือบ2 ชั่วโมงจากจุดเมื่อสักครู่ครับเราพักกินข้าวกันแล้วก็เก็บภาพไปประมาณนึงแล้วเราจะเดินลงไปที่ด้านล่างของน้ำตกเลยดิ่งอย่างเดียวนะข้างหน้าดูทาง ครับ
เมื่อกี้อยู่ข้างบนผมให้9 คะแนนนะครับแต่มาถึงตรงนี้ผมให้10 คะแนนนะครับ
10 คะแนนเลยครับอ๋อได้เต็ม10ไปแล้วนะครับ ตรงนี้จัดว่าใกล้ระดับหนึ่งใกล้จะถึงตีนน้ำตกแล้วเนี่ยเราเห็นตีนน้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับมันก็มีการทำเป็นเหมือน จุดยืนถ่ายรูปเราก็ check in viewpoint ตรงนี้จุดหนึ่งก่อนที่จะไป final กันที่ตีนน้ำตกเลย จากตรงนี้บอกเลยว่าสูงและสวยมากๆเรามองเห็นตั้งแต่นู่นชั้นบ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 นแล้วก็เดี๋ยวจากตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ยก็จะมีทางเดินขึ้นไปดูข้างๆน้ำตกมุมด้วยนะดูได้หลายมุมเลยอ่ะนะครับสาย photo ใครชอบถ่ายรูปท่องเที่ยวไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ซูมขึ้นไปซูมขึ้นไป ตรงนั้นจะมีสะพานเมื่อกี้เห็นมีคนเดินด้วย นะครับ ตรงกลางน้ำตกเลย ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปถึงด้านบนได้ไหม แต่ว่าดูแล้วมันขึ้นไปถึงชั้นโน้นนะครับ ขึ้นที่เป็นทุ่งหญ้านั่น คุ้มแล้วมาทริปเนี่ยผมคุ้มแล้วบิดจากบ้านมา700-800 โลเนี่ย คุ้มมาก จากตรงนี้นะเราเดินขึ้นไปด้านบน ครับแตกไปนี้ โอเค บอกเลยว่าว้าวทุกชั้น แต่เดี๋ยวข้างบนเนี่ยน่าจะเดินขึ้นไปจุดที่เรามองเห็นแล้วนี่ครับเราอยู่ใกล้น้ำตกแค่นี้เองนะ เราน่าจะเดินขึ้นไปถึงจุดที่เราเห็นนักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปข้างบนอ่ะ สุดจัด ใต้น้ำตกซึ่งสูงมากๆน้ำแรงมากกระเด็นละอองน้ำเนี่ยกระเด็นเต็มตัวเลยเต็มหน้าเลยเนี่ย การโผล่ไม้เลยเนี่ย คือแบบ ต้องระวังทุกก้าว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ แล้ว โอ้ จะบอกว่าใจหวิวเลยอ่ะ ดูข้างล่างสิ โคตรสูงอ่ะ หัวใจสั่นเลยอ่ะ ถึงแล้วครับยอดน้ำตก ห้วยน้ำเย็นมันเป็นห้วยตรงไหนเนี่ยโคตรสูงเลย สวยงามเกินกว่าที่จะเป็นแค่ห้วยน้ำเย็นผมไม่รู้ห้วยน้ำเย็นเป็นชื่อของอะไรนะ เขายิ่งใหญ่เกินชื่อไปหลายเบอร์มาก จากใจคนไทย สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวอย่าลังเลครับ ที่นี่มันมีอะไร มากกว่าแค่นั่งดูน้ำตก Welcome to Thailand ชาวต่างชาติเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เราจะคิดถึงนาย บ๊ายบาย
พามาเยอะๆเนาะ น่าเชิญเลยครับ
เจอแล้วครับ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อลุงอะไรครับ
ชื่อลุงพิลึกครับ
พี่ลึก พี่ลึกจริงๆใช่ไหม
พิลึกจริง
ผมก็นึกว่าเขาแซวลุงเล่นผมเห็นแล้วแหละเขาบอกเรียกว่าลุงพี่ลึก
บาโคมันก็เรียกพิลึกพิละบาโคมันก็เรียกพิลึกคือก็ได้
นะพี่ลึกคือ
แต่ก็เลย
ผมว่าจะพูดอยู่เมื่อกี้
แต่ว่าขอให้มาเที่ยวเยอะๆครับมาเที่ยวน้ำตกห้วยเย็นครับ
ครับ
ขอให้ ทุกคนชาวไทยถ้าก็ขอให้มาเที่ยวทุกคนก็มาเที่ยวเยอะๆเขา
ชาวต่างประเทศได้ไหม
ต่างประเทศได้ก็ขอให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวแล้วก็ต่างชาติเงินทองก็ไหลมาประเทศไทยเนาะ
ใช่ใช่
ประเทศไทย
แต่ว่าลุงอายุเท่าไหร่ปีนี้
ตอนนี้เขา65ละ
65ลุงอยู่
ประมาณ7-8 9 ปีแต่ว่าก็ต้องทำงานอย่างอื่นบ้างแล้วแต่ก็ช่วยญาติพี่น้องทำงานแต่ว่าถ้าไทยจริงๆก็2-3 ปีก็จบแล้วกันเนาะ แต่ว่าค่อยๆทำใหม่ๆก็พอเดินได้ก็ไม่มีเวลาก็ช่วยญาติพี่น้องทำไรทำนาแต่ก็พ่อแม่โตมันก็ไม่มีอยู่แม่อยู่ก็พี่สาวอยู่เนาะต้องไปช่วยเขาอยู่
อยู่ที่หมู่บ้านไหน
อยู่บ้านแม่โขงนี่แหละ
แม่โขง
มันพื้นหญ้าสวยๆอย่างเงี้ยมากางเต็นท์ได้ไหม
ก็ได้เลย
จริง แต่ตรงนี้เขาบอกว่าดงทากเลยใช่ไหม
หน้าหนาวแล้วก็ไม่มีแล้วก็หายเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้หน้าฝนนี่ก็
มาแคมป์อยู่นี่เลย
ก็
ขอบคุณลุงมากครับ
ขอบคุณมากครับขอให้มาเที่ยวเยอะๆครับ
มาเที่ยวเยอะๆนะมาหาลุงได้นะ
ขอคนไทยทุกคนมาเที่ยวเยอะๆครับ
เราตัดสินใจเดินออกมาล่วงหน้านะครับตอนนี้ 14:02 แล้วนะครับบ่าย 2:30 จากตอนเข้ามา 10:20 นี่ก็บ่ายโมงบ่าย 2แล้ว ถ้านับจากเวลาที่เดินเข้ามานะเราเดินเข้ามากัน2 ชั่วโมง ออกไปถึงรถก็น่าจะ 4 โมงเย็น ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว อย่าไปวางแผนเที่ยวอื่นเลย ถ้าจะมาที่เนี่ยวันเดียวที่เดียว แล้วก็ใช้ชีวิตใช้เวลาที่นี่ให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่าผมว่านะโคตรจะคุ้มบอกเลย ในที่สุดเราก็เดินกลับออกมา ถึงจุดสตาร์ท
โอ้ทางที่เราเข้ามา
เกียร์มีดิมี
เกียร์มีแต่ไม่มีคลัตช์
อ๋อโอเคได้ลุยแล้วนะ
เราเลย นี่
นั่นน่ะ ไปยกนิ้วเว้ยยกนิ้วเว้ย เดี๋ยวมา
ไม่ต้องกลับแล้วเอาไว้นี่เถอะ
เฮ้ย นิ่มไหมโชคนิ่มไหม
สุดยอดมากเลยครับ
นิ่มนะ
โชคแบบ อันนี้ให้สอซ้อนนี่เยี่ยมเลยล่ะ
โอเคเต็ม
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนอ่ะน้ำเยอะมากดู เส้นอมก๋อยแม่ตื่นนะถึงจุดนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสูงแล้วฟ้าเปิดพอดี ทางสวยมากนะครับส่วนมากเนิน 8% เราวิ่งคนละทางกับขาไป โอ้โห ดูครับ เฮ้ย ข้างหน้า อยู่ใกล้ๆทางเลยอ่ะ ใกล้ถนนเลยอ่ะ โอ้โห นี่เลย ใกล้แค่นี้เลย หลากได้ใจมาก ฤดูกาลของเขาอะนะ ผัดไทยเปิดยังครับ ไปหาร้านผัดไทยน้องเปิ้ล
ร้านผัดไทยเจ้าสัวนะคะแม่ตื่นนะคะบนดอยค่ะ
ครับผมต้องไปไหนนะ
เลอตอ
เลอตอเหรออ๋อ ของแท้ ตรงนี้ชันจริงครับ ขึ้นได้เนียนๆเลย บ่ายโมง 3 นาทีถึงแม่ละมาดน้อยแล้ว ตัดออกไปที่บ้านตากนะครับ เหลืออีก 5 กิโลเองถึงปั๊มแล้ว ดีนะที่ได้ใส่ขวดมาปุ๊บ จบทริปแล้วครับ ฟังเสียงรถดู เสียงแบบเดินเบานี่ยังนิ่ง ยังไม่มีแกว่งเลยนะ เสียงเครื่องอะ ยังแน่นยังสตาร์ทง่าย แล้วก็ยังรักษาความเร็วได้ ตลอดทริปนะครับ 4,365 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตอนที่ผมรับรถมาเนี่ย 2,751 เท่ากับว่าทริปนี้ทำระยะทางไปทั้งหมด 1,614 กิโลเมตร ถึงตอนเนี้ยผมก็ยอมรับแล้วแหละว่าของเขาเจ๋งจริง คือเขาเสมอต้นเสมอปลายอะ ความเร็วที่เคยทำได้ครับ แรงบิดในการปีนไต่ดีมากนะครับ เรื่องของอัตราเร่ง เรื่องของความประหยัดอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอีกทริปหนึ่งที่ได้เดินทางนะครับ ท่องเที่ยวแล้วก็ทดสอบในตัวนะขอขอบคุณทางบริษัท Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทยจำกัด วางใจให้ KSL RidingSkill นะครับนำรถมาทดสอบแบบไม่มีข้อจำกัด เพราะเขาเป็นรถ crossover ก็ต้องพาเขาไป crossover แบบนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบวิดีโอใหม่จากเรา KSL RidingSkill วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ